วันที่สอง มกราคม พศสองพันห้าร้อย หกสิบหก เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
เรากำลังเดินทางกลับระยองกันนะคะ วันนี้เราก็ได้สร้างบุญสร้างกุศล โดยการไปที่วัดอะไรนะคะ วัดมณีชลขันธ์ ไปกราบ น้อมรำลึกถึงหลวงพ่อรำพึง แล้วก็ทานอาหารเช้า
ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่แสง
เอ่อ หลวงพ่อรำพึงนี่ก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อแสง
ปู่แสง
หลวงปู่แสง วัดมณีชลขันธ์ แล้วก็วันนี้เราก็เดินทางกลับ น้องอิ่มเราคิดว่าเราจะถึงระยองสักประมาณกี่โมงคะลูก
เที่ยงครึ่ง
เขาบอกว่าเที่ยงครึ่งนะคะ วันนี้ก็ เมื่อเช้าคุณลุงแดงทานอะไรคะ
มาทานสลัด แล้วพี่ติ๋มก็ทำไก่อกไก่
เออโอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะให้ดูว่า
นึ่งมาให้
วันนี้คุณลุงแดงนั่งข้างหลังนะคะ แล้วก็ เมื่อวานก็สลับกันคุณลุงแดงกับน้องอิ่มเป็นคนขับรถ ป้าตาก็จะสบายหน่อย ค่ะ แล้วก็เดี๋ยว พรุ่งนี้ก็จะกลับสู่ เขาเรียกว่าอะไรนะ วิถีชีวิต ตามปกติน้องอิ่มก็ไปทำงาน ป้าตากับคุณลุงแดงก็ไปสร้างบุญสร้างกุศล พรุ่งนี้วันที่สามใช่ไหมคะ วันที่สี่ก็จะ
ไปวัด
ไป วัด เจ็ดลูกเนิน ท่านพระครูสุทัศน์ธรรมาภิรมย์ ท่านก็ให้ญาติโยม ผู้ถือศีล ของวัดหนองคอกหมูไปเปิดโรงทาน เราก็ได้ร่วมบุญไปกับท่านนะคะก็จะมี ผอ.ชโลมเล็ดลอดกับน้องอ้อยปิยพรและครอบครัว ร่วมสมทบโรงทานไป หนึ่งพัน บาท แล้วก็คุณครูปุณณภาห้าร้อยบาทเส้นทางบุญของฉันห้าร้อยบาทก็นำถวายท่านพระครูไว้ตั้งแต่คืนวันที่สามสิบเอ็ด ไว้ที่หน้าห้องท่านแล้ว เพราะว่าเดี๋ยว ท่านก็คงเห็นแล้วแหละเพราะว่าเวลาที่ วางอะไรไว้ก็จะถ่ายรูปให้เอาละค่ะเดี๋ยวป้าตาจะให้ดูเส้นทางต่างนะคะ อันนี้เขาเรียกวงเวียนพระนารายณ์ ป้าติ๋มบอกว่าไงคะโอ้ตรงนี้แล้วก็ชิดตรงนู้น ทำให้เหมือนกับว่าทะลุพระนารายณ์เข้ามา ถูกไหมคะข้างข้างอำเภอ ที่เขียนป้ายไว้ว่า สระบุรีจำได้ไหมนี้ป่ะ
ไม่ใช่
อ่าไม่ใช่ไปนู่น
อีกล็อกหนึ่ง
ระวัง ป้าติ๋มบอกว่ามาอยู่น้องอิ่มมาอยู่ลพบุรีสัก อาทิตย์เดียวจะขับรถเก่ง ที่นี่วงเวียนเยอะ ที่เราเห็นเห็นคือวงเวียนพระนารายณ์ แล้วก็วงเวียนสิงโต แล้วก็วงเวียน อะไรนะ ศาลพระการ
กา
เมื่อวานน้องอิ่มจะให้เอ่อจะให้ป้าตาถ่ายรูป ลิง ก็เลยบอกว่า
จอดไม่ได้ลิงจะโดดขึ้นรถ
ป้าติ๋มบอกว่าชะลอไม่ได้นะ ถ้าชะลอปุ๊บลิงมันจะกระโดดขึ้นรถ แล้วมันก็จะ ดึงเสาอากาศดึงเสาไฟฟ้าเต็มไปหมด อย่างว่านะคะเขาก็เห็นเนี่ย ลิงเยอะมากเลยนะน้องอิ่มเนาะศาลพระการน่ะ
เอากลับบ้าน
<laughs> น้องอิ่มบอกเอากลับบ้านไม่ได้หรอกดุ ดุมากเลย แล้วก็ เดี๋ยวพอถึงที่สวยๆถนนสวยๆป้าตาจะถ่ายรูปมาให้ดูนะคะ เอาละค่ะขอดูเส้นทางก่อน Google Map ก็จะพาเรามาตาม ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะพ่อคลองชลประทานใช่ไหมคะ เขาเรียกว่าเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงเมือง คลองชลประทาน เลี่ยงเมืองแล้วเลี่ยงรถติดด้วยไหมลูก
ปกติมันจะเลือกเส้นทางที่รถมันไม่ค่อยติดให้ โดยโดยปกติของ Google Map
อืม แต่เราก็ต้องรู้เส้นทางบ้างใช่ไหมคะ เพราะถ้าไม่รู้เส้นทางบ้างเลยเนี่ยมันก็จะพาเราออก ไปไหนมาไหนมั่งก็ไม่รู้ นี่โรงเรียนวินิตศึกษาในพระราชูปถัมภ์ของพระเทพนะพ่อ โรงเรียนใหญ่
กดนี่นะศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้าน่าจะเป็น
เมื่อกี้เมื่อกี้เราก็กด ศูนย์จุดห้า
ไม่กี่
ลบก่อนไหม
ไม่เป็นไรภาพมันก็จะแบบขยายขึ้นให้ดูเฉยๆมันก็จะเห็นมุมกว้าง
อ๋อโอเค วัดวัดโพเก้าต้น เป็นวัดในสมัยของ กรุงศรีอยุธยานะใช่ไหมพ่อเป็นวัดที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ ที่มีที่มีการทำศึกสงสงครามเนาะ ประวัติของกรุงศรีอยุธยา วันนี้เขาก็คงจะเดินทางกลับกันใช่ไหมคะลูก
ใช่เพราะว่า วันนี้ฝั่งฝั่งหนูน่าจะติดกันอีกรอบ ฝั่งอีสาน
โอ้ใช่อีสานเหนือเนี่ย
เส้นเขาเรียกเส้นอะไรนะลำตะคองเหรอ มันเป็นมันเป็นมันเป็นประตูเข้าออก
ใช่ใช่ ประตูเข้าออกโคราชอ่ะ เส้นนู้นแล้วก็
เส้นเหนือ
เอ่อเส้นทางเหนือเส้นทางเหนือนี่สายเอเชีย แต่ไม่รู้ว่าเราจะผ่านสายเอเชียหรือเปล่า เพราะถ้าเราผ่านสายเอเชียนั่นเราต้องรีบไปก่อน วันนี้เราออกมา เราพยายามจะออกมาให้เช้าเพราะว่า ถ้าออกสายๆนี่เสร็จแน่เลย จำตอนที่เรา ปีที่แล้วที่เราอยู่แพร่ได้ไหม เรากลับถึงบ้านสามทุ่มอ่ะ พ่อยาวยาวคนเดียวเลยอ่ะ แถวนี้ร้านกาแฟเยอะนะคะร้านกาแฟแบบ
น่ารักน่ารัก
ธรรมชาติธรรมชาติ เนี่ยจะเห็นแสงพระอาทิตย์ แสงแยงตาลูกไหมคะ
ได้นิดหน่อย
ได้นะ
แว่นตัดแสง
คือป้าตาจะมีคนขับรถสองคนนะคะคือ มือหนึ่งก็จะเป็นคุณสมบัติทิพวารีมือสองก็จะเป็นนางสาวชัชนันท์ทิพวารีส่วนป้าตานี่ก็เป็น ผู้โดยสาร ผู้โดยสารกิตติมศักดิ์
เก็บค่าตัว
อ้าว ไม่ได้นะ
เป็นผู้โดยสารก็ต้องเก็บค่าตั๋วใช่ไหมพ่อ
ใช่ เออ เราตั้งใจไว้ว่า ตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยเราอ่ะจะหยุด พอแล้วสำหรับอาหารมื้อหนัก
แต่เรากินไม่หยุดเลยนะ
<laughs> คือถามมีคนถามว่าทำไมเราถึงเราถึงต้องมาลพบุรีทุกปี เราบอกว่า เรามี ป้าตาน่ะมีพี่ที่นับถือ อยู่คนหนึ่งนะคะ ชื่อคุณธนพรทองศรีสุขพี่ติ๋มเนี่ย เออ ตั้งแต่สมัยที่ป้าตายังอายุสิบเจ็ดสิบแปดเนี่ยก็ได้พี่ติ๋มเนี่ยเป็นคนอบรมสั่งสอน ทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตอยู่ แม่ป้าตานี่ก็ชื่อติ๋ม เอ่อจากบ้านยายติ๋มมา ก็มาเจอพี่ติ๋ม แล้วก็สอนให้กับการมีชีวิตอยู่ สอนให้เป็นคนที่มองโลกมองโลกในแง่ดี ปกติเมื่อก่อนป้าตาจะเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายร้ายไว้ก่อน ผูกพันกันมากมามาก คิดดูมากกว่าสี่สิบปีนะลูกนะ ใช่ไหมแล้วก็เนี่ย คือแม่ก็จะบอกเลยว่า แม่เหลือ คือป้าตาเป็นคนที่มีเพื่อนน้อย เพื่อนเพื่อนสนิทเนี่ย มิตรสหายเนี่ย เพื่อนน่ะมีเยอะ แต่เป็นแต่เป็นเขาเรียกว่ามิตร มิตรที่คอยตักเตือนเนี่ย ป้าตาแยกเพื่อนไว้แบบนี้นะคะ แยกแยกคนที่คบในในทุกวันเนี้ย ไว้สามลำดับ ลำดับแรกก็คือเพื่อน เพื่อนร่วมโลกเนี่ย เพื่อนเนี่ย และลำดับที่สองก็คือมิตร เพื่อนเนี่ยสามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรคุยกันได้ พูดคุยกันได้ พูดพูดคุยกันได้ แล้วก็จะ ปรึกษาหารือกันได้ แต่เพื่อน บางคนก็ไม่เคยเก็บความลับ รู้เรื่องของเรา เรายังไม่ได้อนุญาตให้เอาเรื่องของเราไปเล่าเลย เขาก็กลายเป็นผู้หวังดี แต่เขาประสงค์ร้าย ส่วนมิตร มิตรที่ดีเนี่ย เขาจะไม่นำเรื่องของเราเนี่ย ไปบอกกล่าวกับคนอื่นก่อนที่จะได้รับอนุญาต ป้าตาเคยมีเพื่อนที่เราคิดว่าเขาเป็นมิตรที่ดีของเรานะ แต่ผลปรากฏว่าเขาก็จางหายไปคล้ายกับหมอกควันน่ะ เพราะสิ่งหนึ่งน่ะ ที่เขากลัวมากเลย เขากลัวว่าเราอ่ะ จะไปเล่าเรื่องกำพืชของเขา ซึ่งเราอ่ะ ไม่ใช่คนประเภทนั้นเลย เราอาจจะเป็นคนที่พูด ที่พูดอ่ะ เป็นคนที่ช่างพูดอ่ะ ช่างพูด ช่างคุย ช่างเจรจา เสร็จแล้วเขาก็กลัวว่าเราอ่ะจะไปเผลอพูดเรื่องของเขา แต่ป้าตาจะบอกไว้อย่างหนึ่งนะคะ ส่วนใหญ่ป้าตาจะไม่ค่อยคุยเรื่องของคนอื่นหรอก ป้าตาจะคุยเรื่องของป้าตา เสียมากกว่า เขาก็เลยคุยจากจากเพื่อนสนิท เขาก็กลายเป็นหมอกควัน แล้วก็จางหายไป เป็นหมอกอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องเป็นหมอกควันด้วย เพราะเขาก็สร้างความแสบอกแสบแสบเขาเรียกว่าอะไร แสบหูแสบตาเราอะ เสร็จแล้วเราก็เลยบอกว่า อ่ะ ไม่เป็นไร เราคบคนคบใครเราก็อยากให้เขา เขาคิดกับเราในสิ่งที่ดีอ่ะ พอหลังจากนั้นไปเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้อยู่ในความ รู้สึกนึกคิดของเรา เขากลัวว่าเราจะไปพูดเรื่องของเขาของเขา ในขณะที่ทุกวันนี้ เราก็ไม่มีประโยชน์เหมือนท่านพระครูที่พูดว่าเทศวันนั้นว่า คือ อันใด พูด แล้วเราดี แต่คนอื่น เสียหายผู้อื่นอย่าพูด อันใดพูดแล้ว เสียหายเสียหายเขา เสียหายเราอย่าพูด อันใดพูดแล้ว เสียหายเขาดีสำหรับเราอย่าพูดอย่าทำ อันใด พูดแล้วดีสำหรับเราดีสำหรับเขาจงพูดจงทำเถิด เนี่ยเรา อันเนี้ยก่อนที่จะฟังท่านพระครูเทศเราก็เป็นของเรามาแบบนี้นะ แล้วก็กัลยาณมิตร คำว่ากัลยาณมิตรเนี่ย กัลยาณมิตรเนี่ยต้อง พูด ชักชวนแนะนำ ให้เรา เดินหรือทำในสิ่งที่ดีและถูกต้อง อันเนี้ยก็จัดอยู่ในกัลยาณมิตรเลย มันก็เป็นอะไรที่เรา ที่เราเรียนรู้ เห็นจากประสบการณ์จริง ป้าตาจึงชอบใช้คำว่า ทุกเส้นทางน่ะมีเรื่องเล่าให้จดจำ ดีก็ครู ร้ายก็ครู เรียนรู้ ปรับปรุงแก้ไข และพัฒนา พัฒนาตัวใครตัวเราเนี่ยแหละ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรสวยก็ต้องผ่านไปก่อนนะคะ อันนี้เราเข้าเขต อยุธยานะคะเส้นทางของ เมื่อกี้ที่น้องอิมถามมาว่ามันมีทางที่บอกว่าเราเข้าเขตใช่ไหมอันนี้เราเข้าเขต อยุธยา มันก็จะถามว่าเมื่อกี้ที่มีป้ายบอกว่าเนี่ยอ่างทอง อ่างทองสิบห้าอยุธยาสี่สิบหก หมายถึงว่าอ่างทองสิบห้านี่ไปถึงที่ศาลากลางใช่ไหมพ่อ ใช่ไหมเขานับศาลากลางเป็นหลักหรือเปล่า
ใช่
เออแล้วก็อยุธยาเนี่ยก็สี่สิบหก แล้วที่เราผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรมันติ่งมันติด ถ้าเราวิ่งสมัยแผนที่ของเรานะคือเราจะต้องออกจากลพบุรี แล้วก็สระบุรีใช่ไหมคะพ่อหนองแค แล้วก็จะไล่ไปทางนู้นแต่ทีเนี้ยเป็น Google Map เนี่ยมันก็จะพาเรามาในเส้นทางของ เขาเรียกว่าเส้นรองใช่ไหมพ่อ
แต่รอ
ทางหลวงชนบทเขาเรียกว่าเส้นรอง เส้นรองนี่คือจะเส้นที่เลี่ยง
เลี่ยงเมืองอ่ะ
เลี่ยงเลี่ยงรถติดเลี่ยงเส้นหลักซึ่งคนใช้กัน มาก อย่างในตอนเนี้ยเทศกาลปีใหม่เนี่ยคนใช้สายเอเชียเยอะ อันนี้เขาก็จะให้เราเนี่ยเลี่ยงเลี่ยงออก ซึ่งเวลาเลี่ยงออกมาเนี่ยเราก็จะได้ดู ความเป็นธรรมชาติความเป็นชนบทของประเทศไทยเนี่ยก็จะเห็น สอง เอ่อข้างทางฝั่งซ้ายมือเนี่ย จะเป็นทุ่งนาเสียส่วนใหญ่ ทุ่งนาแดนนี้มันมีความหมาย เนี่ย กลิ่นโคลนสาบควาย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครยังจำกันได้ไหม เพราะเด็กสมัยเนี้ยไม่เคยเห็นเลยใช่ไหมลูก ไม่เคยเห็นการเกี่ยวข้าว ไม่เคยรู้จักการหว่านดำ ไม่เคยรู้จักกลิ่นโคลนสาบควายเป็นเช่นไร เนี่ยเห็นไหมคะ เห็นความเป็นธรรมชาติแล้วรู้สึก เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ธรรมะรักษาใจ ธรรมชาติรักษากาย มันก็ทำให้เรารู้ว่า พรุ่งนี้ เราต้อง ทำไมคะลูกอิน
กลับไปใช้ชีวิตตามปกติ
กลับไปใช้ชีวิตตามปกติ กลับไปฟันฝ่าสู้รบตบมือกับคน พีทีนี่เขาเข้าใจนะนะพ่อนะ เขาก็มาอยู่ตามเนี่ย เมื่อมีโอกาสสู้เนี่ย สู้ไปเถอะค่ะ สู้กับคนเนี่ย ยังรู้แพ้รู้ชนะ ยังเห็นเขาเห็นเรา แต่ถ้าสู้กับโรคภัยไข้เจ็บอ่ะ สู้มันฝ่ายเดียวอ่ะ เราถึงบอกไงว่า แต่ตรงสู้ด้วยสติปัญญานะลูก เนี่ยเห็นไหมคะ เดี๋ยวถ้าเส้นทางตรงไหนที่ว่าถึงเข้าเขตตัดช่วงตรงไหนเนี่ย ป้าตาก็จะมา บอกกล่าวอีกทีนะคะ บางครั้งเนี่ย ก็ลืมไปบ้าง บางทีถ่ายคลิปไปแล้ว แล้วก็ลืมปิดเสียงเพลง ที่น้องอิ่มเขาฟัง มันก็ต้องถูกตัดออก เพราะว่า มันทำไมนะคะลูก
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
เอ่อ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์โดนฟ้องร้องขึ้นมาแย่เลยเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพลงของ ที่ไหนคะ เกาหลี
ฟังไปเรื่อยเลย
เอ่อ ของ ของ ญี่ปุ่น ของเกาหลี ของจีน อย่างเงี้ย แล้วเราก็ไม่กล้าสู้กับพวกมหาอำนาจทั้งหลายหรอก เดี๋ยว เดี๋ยวโดนฟ้อง ไม่มีอะไรจะให้ เอา เอา เอาบุญไปจ่ายได้ไหมลูก เอาบุญไปจ่ายแทนนะ เอาละ โอเคนะคะ เราเข้าเขต เขาเรียกว่าอะไรคะคุณแดง หลุดมาจากอะไรนะ สายเอเชียแล้วตัดเข้า ตอนนี้เราอยู่ในถนนสาย
รามอินทรา
มอเตอร์เวย์เส้น รามอินทรา <coughs> จะไปชลบุรีแล้วนะคะ เราจะกลับบ้านแล้ว นะคะนี่ เข้ามอเตอร์เวย์แล้ว บางนาชลบุรี จะกลับบ้านแล้วนะคะ แล้วก็ จะบอกจะไปถึงบ้านประมาณตอนเที่ยงคุณลุงแดงก็ได้ทานอาหาร เที่ยงที่บ้านพอดีเลย ก็ตรงไปนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณน้องอิ่มนะคะที่เป็นสปอนเซอร์ ให้พ่อกับแม่ เมื่อกี้น้องอิ่มเขาก็เพิ่งชมตัวเขาว่า แม่แม่พ่อหลับ หนูขับรถดี พอถึงคอสะพานปุ๊บมันเหินลงกระแทกปลึกพ่อตกใจเลยเลยบอกว่าทีหลังอย่าชมตัวเองนะลูก เพราะว่าชมยังไม่ทันขาดคำเลยอะ บอกก็หนูไม่เห็นพ่อก็เลยสอนไว้ว่า จำไว้ลูก ถ้าขับรถให้ดูคันหน้าถ้าคันหน้ามันเหินเนี่ยมันลงเนี่ย เราก็จะต้องชะลอรถ เขาบอกว่าเปล่าพ่อคันหน้าไม่มีหนูมาคนเดียว หนูมาคันเดียวก็เนี่ยนี่คือลูก การขับรถพ่อเคยสอนดูใช่ไหมว่าการขับรถไม่มีที่สิ้นสุดนะต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองเรารู้หลักการวันนี้ไปลพบุรีมาเธอก็รู้ว่า เออป้าสอนให้ขับรถทางอะไรนะ
เวียน
ทางวงเวียน
แบบนาฬิกา
เวียนเยอะลพบุรี
เอ่อแบบนาฬิกาเนี่ย โอเคเธอบอกว่า ดูง่ายเชียวไม่เห็นมีใครสอนแบบนี้เลยเออนะเราเปิดโรงเรียนสอนขับรถกันไหมลูกแล้วเราก็สอนคนแบบเนี้ยถึงคอสะพานเราต้องหยุดต้องชะลอเหินลงมานะบางทีอ่ะสายไหนคะ มอเตอร์เวย์เอ้ยสายนั่นน่ะเขาเรียกอะไร
สะพานเมืองไทย
เออมันทำไม่ได้
ไม่รับ โดนลูกเนี่ยไม่เลยเนี่ย
โดดลงไป เห็นเขาว่ากันอะไรสายบางปะอินโคราชน่ะ ที่ว่าเขาบอกว่าตรงสะพานน่ะตรงรอยเชื่อมต่อสะพานให้ระวังหน่อยเพราะว่ามันทำอิลึกกเลยอ่ะพ่อเป็นสันเลยมันยังทำไม่เสร็จไงแต่เปิดใช้ก่อนเนี่ยก็ต้องระวังนะคะ ขับรถขับรามันเรียนไม่จบหรอก มันไม่มีครูคนไหนสอนสอนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทุกทุกอย่างนะเขาเอามาเอามาสอนโดย ปฏิบัติ เขามีประสบการณ์แล้วเขาก็เอามาบอกมากล่าวและเราก็ต้องไปเรียนรู้หาประสบการณ์ของเราเอง เนี่ย เล็กๆน้อยๆที่พ่อกับแม่ฝากไว้ ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ สอนได้ก็สอนไป ตอนนี้ก็สิบโมงยี่สิบห้านาทีแล้ว เดี๋ยวพอเราถึง เขาเรียกที่ที่พักรถใช่ไหม
จุดพักรถ
ศูนย์ศูนย์อาหารของ ของมอเตอร์เวย์เนี่ยก็จะ พักเข้าห้องน้ำแล้วก็เราก็จะยาวกลับบ้านกันเลยวันนี้เอ่อหมดทริปสำหรับ การพักผ่อนในวันปีใหม่ของเราแล้ว สำหรับวันนี้นะคะ เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลาไปก่อนนะคะ